ไม่พี่คือพี่ฟังก่อน Antidotes เขาส่งมาให้มันเป็น oil ใหม่ อยากให้ลอง เขาบอกเขาอยากให้เราลอง เราไปดู product เขากันดีกว่าครับ ไหนดูสิจะเป็นยังไงนะ ช่วยๆโอ้โห มีอะไรบ้างอะ Soft Touch Body Oil Vanillin Peony อันนี้ Soft Touch Body Oil วินชวด อันนี้เป็น Soft Touch Body Oil Violet Daydream เดี๋ยวให้ดู packaging ดีเกินไปปะคุณนะ packaging ดีแบบดีมากเลยอ่ะ อันหนึงนะที่ต้องขอชมจริงๆนะอย่าง Antidotes เนี่ยเรื่องของ packaging อ่ะเขาเป็นเจ้าหนึ่งที่ทำ packaging ได้ดูดีดูมีราคาดูหรูมากเว้ยประทับใจอ่ะตั้งแต่เปิดครั้งแรกมาแล้วรู้สึกว่าเขาใส่ใจเขาละเมียดอะไรแม้แต่กระทั่งแบบนอกจากกลิ่นที่เราจะได้มาแล้วความใส่ใจที่เขาแบบใส่กล่องผูกโบมาให้เอาไปเป็นของฝากก็ได้ เอามาใช้เองก็ดีประทับใจเพิ่มอีกเพราะว่าการดูแลของเขาเบอร์แบบ เบอร์หนึ่งเลยอ่ะ อ่ะมาเอาละครับ <laughs> เหมือนดูดวงนะเราจะมาลองกลิ่นแรกก่อนดีกว่า เป็นกลิ่นจากดอก peony นะครับ ซึ่งเป็นกล่องสีนี้โอ้ดูดิ เห็นไหมล่ะ packaging อ่ะกูให้เลย Antidotes กูให้เลยที่หนึ่งอ่ะวานิลินดอก peony นะครับ อ๋อ ยังไม่ได้เปิด <laughs> อ๋อ เป็นแบบนี้ เออ เห็นไหมล่ะเขามีปุ่มปิดอย่างนี้ด้วยเผื่อแบบกระเป๋าหลุดฝาหล่นหรืออะไรแบบนี้ มันจะได้แบบมีอีกชั้นหนึ่ง save เอาไว้ จะเป็นแบบผิวแบบ oil แบบ เป็น oil เบาๆ บางๆ ทาผิวได้ อุ้ยโอ้เธอมันแบบ มันอ่อนๆ ละมุน หอมดอก peony เออ ก็อย่างที่เขาบอกจริงๆ มันเป็นแบบ soft touch vanillin peony ว่ะ มันมีความหอมอ่อนๆ แบบ ถ้าให้พูดเชิงงานศิลปะ มันเหมือนเป็นเส้นโค้งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความละมุนอยู่ข้างในนั้น มันมีความอบอุ่นบางๆ จางๆ อะไรแบบนี้กลิ่นหอมหวานๆ มันไม่ได้ไปทางแบบหวานแบบหวานขนมมันคือหวานแบบผลไม้ผสมกับดอกไม้อะไรแบบนี้เออเรารู้สึกเป็นกลิ่นบางๆ ที่ใช้ทาได้แบบประจำก่อนออกไปข้างนอกอะไรแบบนี้ใครที่เบื่อการฉีดน้ำหอม หรือเบื่อกับการแบบต้องมาเขาเรียกว่าอะไรอะประโคมทุกอย่างใส่อะไรอย่างเงี้ยการทา body oil ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มันจะมีกลิ่นหอมติดตัวเราไปโดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำหอมระหว่างวันด้วยซ้ำโคตรจะดีอ่ะกลิ่นแรกนะครับผม Vanillin Peony ครับกลิ่นที่2นะครับกลิ่นที่2เป็น Violet Daydream ครับผม อันนี้เป็น Violet Daydream นะครับโอ้ยเนาะ packaging ก็แน่นเกินฮู้เอาสักนิดสักหน่อยพอให้มันดูแบบรู้สึก อันนี้ โอ้ อ่ะถ้าจะให้พูดเทียบกัน ถ้าความเป็นดอกไม้ฉันรู้สึกว่า Violet Daydream มีความเป็นดอกไม้มากกว่า Peony Peony มันจะมี feel แบบ fruity fruity หน่อยๆ แต่อันนี้มันจะมีเหมือนเราอยู่ในทุ่งดอกไม้อะมันเป็น feel นั้นนะ หอมนวลๆอบอบอวนๆอยู่ข้างในอะไรแบบเนี้ยสองกลิ่นเนี้ยจากชื่อมันดูเหมือนจะมีอะไรที่มันเหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วมันแตกต่างกันโดยสไตล์ของกลิ่นเลยแบบชัดเจนอะและสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นวินชวด อ่านถูกปะวะ มั้ง อ๋อวินช็อต มา อันนี้น่าสนใจเพราะฉันไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไง Floral Fruity ว่าเขาเขียนเอาไว้ โอ้ จริงด้วย มันคือกลิ่น feel แบบวินช็อตมันเป็นแบบ floral fruity มันมีความ มันเป็นกลิ่นเหมือนผลไม้รสเปรี้ยวอ่ะ เหมือนมันเป็นกลิ่นที่ feel แบบ summer summer อ่ะเออ จะพูดอย่างนั้นก็ได้มั้ง feel แบบ summer summer หน่อยๆอะไรเงี้ย เออว่ะการบ้านเขาทำออกมาดีหมดเลยอะถ้าถามว่าชอบตัวไหนนะ ถ้าจะให้เลือกหนึ่งตัวที่จะเป็น body oil สำหรับประจำวันอะไรเงี้ย นี่ชอบอันนี้ชอบ Violet Daydream ชอบมาก นี่นะฮะ เอาละครับผมทุกคนก็สามารถไปลองได้ที่ Pop Up ของ Antidotes ทุกสาขานะครับ ก็อยากให้ไปลองกันเพราะว่ามันเป็น product ใหม่ที่ทางเจ้าของเนาะพี่มิกเขาส่งมาให้ แล้วเรารู้สึกว่าเออเราชอบการใช้ Body Oil แทนน้ำหอมเหมือนกัน เพราะเรารู้สึกว่าบางอย่างน้ำหอมมันอาจจะระยะเวลาของน้ำหอมเนี่ยอาจจะได้นานไม่เท่ากับตัวของ Body Oil ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับผมที่จะเอามาใช้กัน ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด follow ช่องเต้ไว้เพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจต่อไปนะครับผมแล้วคลิปหน้าจะเอาอะไรมาป้ายยาอีกก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมพี itistae ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายฝาก Antidotes ไว้ด้วยนะครับ